ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้ วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีรับของฟรีนะ สาม ชิ้นครับ จากอีเวนต์อย่าง Halloween Spotlight ในทางที่ สาม นะครับที่เพิ่งเปิดมานะ ซึ่งของฟรีที่ว่าครับก็มีดังนี้ครับ ไอเทมชิ้นแรกครับจากทางที่ สาม ครับคือผมนะครับ Thicketed Hair นะ อันนี้เป็นผมที่มีปีกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ปีกเขาบอกว่าเป็นใยแมงมุมติดบนหัวนะครับ เป็นโบนะ อันที่สองครับคืออันนี้ครับเป็นโคมไฟนะครับ Unearthly Lantern เอามาประกอบตัวละครนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นนกฮูกนะ ที่มีชื่อว่า The Watcher in Silence หรือแปลไทยนะว่าผู้มองครับในที่เงียบสงัดนะ ซึ่งวิธีการเก็บไอเทมฟรี สาม ชิ้นนี้ครับ ผมขอย้ำเตือนก่อนว่าใครที่ยังไม่ได้เก็บนะ ไอเทมก่อนหน้านี้นะครับ จากทางที่หนึ่งและทางที่สองนะ คุณจะมาเก็บไอเทม สาม ชิ้นนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ก่อนมาทำอันนี้นะครับ ซึ่งวิธีการทำก็คือคุณต้องมี rune นะครับ อย่างน้อยครับ สี่ rune นะ ในการเข้าทางที่สามนะครับ ซึ่งเดินตามทางมาเลยครับ เห็นหลายคนเนี่ยถามผมเยอะมากนะว่าอ้าวพี่ ผมใช้ rune ซื้อทางไปแล้ว ผมจะเข้าได้หรือเปล่า คำตอบคือเข้าได้นะครับ คือไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยคุณใช้ rune ไปปุ๊บคุณต้องเข้าใหม่ เพราะว่าคุณสามารถวาร์ปได้นะครับที่ในแผนที่นี้เลยนะ นี่ครับ มาตรงนี้เลย ซึ่งด่านนี้เนี่ยไม่ยากนะ แต่อาจจะงงนิดนึง ให้ดูตามคลิปไปนะครับ โดยในทางแยกที่หนึ่งนะครับให้คุณนะครับเลี้ยวซ้ายนะ จากนั้นครับเดินตรงไปนะครับ จะเจอกับเป็นจุดที่เป็นหลุมนะ ให้โดดข้ามไปนะครับ ตรงนี้จะมีลมพัดให้คุณนะครับ สามารถร่อนได้นะครับ ไปฝั่งหนึ่ง จากนั้นครับเลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อไปต่อนะครับ ระหว่างทางช่วงนี้ครับ จะไม่มีทางแยกแล้วนะครับ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีทางตัน ซึ่งตรงนี้ครับไม่ต้องตกใจไปนะครับ ให้หันหลังครับ เดินต่อนะครับ ในระหว่างทางช่วงนี้ครับ จะเจอทางตันนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เป็นก้อนหินถล่มนะครับ ปิดทางไป ซึ่งตรงนี้ครับให้คุณเนี่ยเดินหันกลับมานะครับ อีกหนึ่งครั้งนะ ในระหว่างทางช่วงนี้ครับ คุณจะได้ยินเสียงนะ เหมือนว่า quest เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้คุณจะเจอกับก้อนหินนะครับ ที่แปะกระดาษอยู่ ตรงนี้ให้คุณนะครับ เดินหันกลับมานะครับ ย้ำว่าหันกลับมาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น จนกระทั่งมันมีเสียงนะครับ เหมือนแผ่นดินไหว ซึ่งตรงนี้ครับให้คุณเนี่ยหันกลับไปที่เดิมนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ครับจะมีของฟรีซ่อนอยู่ ซึ่งมันจะเป็นประตูนะครับ ปรากฏมาแทนนะ โดยข้างในประตูครับก็จะมีโคมไฟนะครับ ไอเทมฟรีชิ้นแรกครับที่คุณเก็บได้จากในด่านที่สามนี้นะครับ จากนั้นครับเดินกลับไปที่ทางเดิมนะครับ เพื่อไปเก็บของฟรีชิ้นที่สองต่อนะครับ ตรงจุดนี้ครับคุณต้องรอนะให้ลมพัดครับขึ้นไปข้างบนนะครับถึงสามารถขึ้นได้ เมื่อขึ้นไปถึงครับก็จะเจอของฟรีนะชิ้นที่สองครับตรงนี้เลย สำหรับไอเทมชิ้นที่สามนะครับกับนกฮูกคุณต้องมีกุญแจนะอย่างน้อยครับสี่ดอกนะครับแล้วก็ทำการเปิดประตูตรงนี้มานะครับจากนั้นครับเดินไปต่อนะเหมือนเมื่อกี้ครับ ในจุดของฟรีนะครับชิ้นที่สามนะของฝั่งคีย์ครับอันนี้ก็ทำเหมือนเมื่อกี้ครับคือให้เดินตามทางไปเรื่อยๆนะอันนี้ไม่ยากเท่าเมื่อกี้นะเพราะว่ามีแค่ทางเดียวนะครับ หลังจากที่เจอผีนะครับแอบอยู่ให้เลี้ยวซ้ายนะครับเดินไปต่อนะ หลังจากนั้นครับให้ขึ้นไปข้างบนคุณจะเจอกับจุดที่เป็นเหมือนหลุมนะครับตรงนี้ไม่ต้องตกใจไปนะให้คุณครับร่อนไปตามทางไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายครับคุณมาเจอประตูนะครับเหยียบที่แท่นครับเพื่อเปิดประตู จะเจอฉาก jump scare เล็กน้อยนะครับแล้วก็คุณจะเจอกับนกฮูกนะครับไอเทมชิ้นที่สามครับของโซนนี้นะครับและนี่ก็คือวิธีการเก็บของฟรีทั้งสามชิ้นนะครับจากอีเวนต์อย่าง Halloween Spotlight นะต้องรอดูครับอีกสองวันนะครับกับทางที่สี่นะว่าจะมีของฟรีชิ้นไหนมาแจกบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม